สมเด็จพระมหาจักรวรรดินั้น ทรงมีน้ำพระทัยเหมือนกับพระเจ้าจักราที่ในภาพยนตร์ได้สร้างขึ้นค่ะ แต่ผิดกันก็ตรงที่ว่า สมเด็จพระมหาจักรวรรดินั้น ในคำให้การชาวกรุงเก่านั้น ท้าพระเจ้าหงสารบตัวต่อตัว ในศึกยุทธหัตถี แต่พระองค์กลับทรงพระประชวรหนักเมื่อถึงวันเวลาที่พระเจ้าแผ่นดินทั้งสองพระองค์ ได้นัดหมายทำยุทธหัตถีกันเอาไว้ พระราชธิดาพระองค์หนึ่งที่มีพระนามว่าพระบรมดิลกทรงมีพระชนมายุเพียงแค่สิบหกพรรษา แต่จิตใจนั้นองอาจประดุจชายชาตรี ทรงออกรบแทนพระราชบิดา คราวนั้นทรงแต่งกายเครื่องพิชัยยุทธอย่างพระมหาอุปราช แล้วออกไปทำยุทธหัตถีกับพระเจ้าหงสา ในบันทึกคำให้การชาวกรุงเก่านั้นเล่าว่า พระบรมดิลกเพลียงพล้ำให้แก่พระเจ้าหงสา โดยพระแสงของง้าวฟันต้องพระนางตกจากช้างทรง พระบรมดิลกนั้นร้องเสียงสตรีได้คำเดียวก็สิ้นพระชน พระเจ้าหงสาวดีก็ทรงทราบ จึงทั้งเสียพระทัยและเสียพระเกียรติ จนยกทัพกลับไปในที่สุดค่ะ